ครับหลังจากเราทำการทำความสะอาดแบงค์แล้วเราก็จะมาจำลองนะฮะ ตำแหน่งของไกด์นะครับ อันนี้คือการจำลองตำแหน่งของไกด์นะเราจะวัดระยะห่างกันนะฮะ ระยะห่างที่จะใช้เนี่ย จะบวกสามขึ้นไปนะครับ ตำแหน่งตัวที่หนึ่งลงมา แล้วก็จะบวกสามลงมาแล้วก็จะบวกสามลงมา แล้วก็จะบวกสามลงมาครับผม อย่างเช่น ตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยผมวัดได้ จนถึงขาตัว tip top นะครับอยู่ที่สิบแปด สิบแปดเซนนะฮะ ครับอันนี้ผมวัดไว้แล้วนะฮะ แล้วก็อย่างตัวที่สองเนี่ย ก็จะบวกสาม สิบแปดก็สิบเก้า ยี่สิบก็จะตกที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะ ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ ยี่สิบสี่ครับ แล้วก็บวกสามไปเรื่อยๆนะฮะ ครับ หลังจากเราวัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมา โยกคันดูครับ เนี่ย เราจะโยกคันดูครับ โยกคันเนี่ยเราจะมาจับตรง สาย พี อี นะฮะ สาย พี อี เนี่ยเวลาเรากดเนี่ย แรงกดเนี่ยจะเท่ากันนะครับ ไม่มีส่วนไหนที่ตึงมากตึงน้อย จะมีแรง ให้เขายืดหยุ่นนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเวลาอัดปลาเนี่ย ช่วงที่ไกด์รับน้ำหนักมากที่สุดเนี่ย สายมีสิทธิ์ขาดครับ หรือ ถ้าใช้สายแรงดึงสูงๆเนี่ย คันก็อาจจะหักได้นะครับ เราก็ต้องมีสูตรการ วางไกด์นะฮะ การจำลองของการวางไกด์ขึ้นมาก่อน เนี่ยครับผมจะใช้หนังยางนะครับผูกกับขาไกด์ เนี่ย ก่อนที่จะขึ้นครับ โอเคครับ